สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ วันนี้แมนมีบ้านสวนมานำเสนอครับ สำหรับบ้านสวนหลังนี้เลยครับ จะเป็นบ้านสวนหลังเล็กๆ แต่ว่าที่ดินแปลงใหญ่แล้วก็ราคาถูกมากๆด้วยครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้จะอยู่บ้านพรหมราช ตำบลตูม อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมาครับ ท่านใดที่กำลังหาที่ดินเปล่า หรือว่ามองหาบ้านสวนอยู่ที่อำเภอปักธงชัย แปลงนี้น่าสนใจมากๆเลยครับ สำหรับรายละเอียดของที่ดินแปลงนี้ครับ จะเป็นที่ดินโคราช นัมเบอร์ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ ขายบ้านสวนหลังเล็กพร้อมที่ดินแปลงใหญ่ราคาถูกอำเภอปักธงชัย เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดเนื้อที่ สี่ ไร่ครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาท พร้อมโอนนะครับ สี่ ไร่ขายในราคา หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น เท่านั้นครับ ราคานี้พร้อมบ้านหลังเล็กๆอีกหนึ่งหลังนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้ครับยังไม่มีบ้านเลขที่นะครับ เพราะว่าเจ้าของที่หรือว่าเจ้าของบ้านครับ เขาได้พ่วงไฟจากญาติพี่น้องมาสร้างนะครับ แล้วก็พ่วงน้ำจากญาติพี่น้องมาสร้างครับ บ้านหลังนี้ห่างจากไฟฟ้าประปาเพียงแค่หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นครับ สามารถยื่นขอขยายเขตมาได้เลยครับ ก่อนที่เราจะไปขอไฟฟ้าหรือว่าประปานะครับ ก็ต้องไปขอบ้านเลขที่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับพอได้บ้านเลขที่ได้สมุดทะเบียนบ้านมาเรียบร้อยแล้ว เราก็นำทะเบียนบ้านไปขอไฟฟ้าขอประปาได้เลยครับผม ส่วนการยื่นขอเอกสารทะเบียนบ้านบ้านเลขที่ไฟฟ้าประปานะครับ ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ทำตามขั้นตอนหรือว่าทำตามพนักงานเขาแนะนำได้เลยนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้ครับ จะเป็นบ้านทรงโมเดิร์นยกลอยจากพื้นนะครับ คล้ายๆกับบ้านน็อกดาวน์หรือว่าเป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่ยกลอยขึ้นมานะครับ ด้านในก็จะมีมุกหน้าบ้านนะครับ ที่ไว้สำหรับนั่งเล่นขนาด หกคูณสี่ เมตรครับ แล้วก็จะมีหนึ่งห้องนอนนะครับ ขนาด สี่คูณสี่ เมตรครับ ห้องนอนก็จะเป็นตรงนี้เลยครับ ที่แมนได้แผนกล้องไปนะครับ ด้านในห้องนอนก็จะมีโคมไฟอยู่หนึ่งดวงครับ แล้วก็หน้าต่างหน้าหลังนะครับ หน้าต่างจะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนสามบานครับผม ห้องนอนขนาด สี่คูณสี่ เมตรนะครับ ผมกว้างอยู่นะครับ สี่คูณสี่ นี่ถือว่ากว้างนะครับ วางเตียงวางตู้ก็ยังมีทางเดินอยู่เยอะแยะเลยครับผม ถัดจากห้องนอนก็จะเป็นระเบียงทางเดินนะครับ ระเบียงทางเดินก็จะกว้าง สองคูณสี่ เมตร ที่สามารถออกไปห้องน้ำแล้วก็ออกไปห้องด้านหลังได้ครับ ห้องด้านหลังตรงนี้สามารถทำครัวได้นะครับ จะไม่มีห้องครัวโดยเฉพาะเลยครับ แต่จะมีส่วนบริเวณที่สามารถทำครัวได้ก็คือตรงนี้แหละครับ และบริเวณตรงนี้ก็จะมีประตูหลังบ้านด้วยครับ ที่สามารถเปิดออกมาเข้าห้องน้ำได้เลยครับ สำหรับบ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านที่สร้างขึ้นมาแต่ยังไม่แล้วเสร็จไม่สมบูรณ์นะครับผมสามารถมาตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ อยากทำทรงไหนอยากทำสีอะไรนะครับ ก็สามารถมาเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินเนื้อที่แปลงใหญ่ราคาถูกแล้วก็แถมบ้านด้วยหนึ่งหลังนะครับ ถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจที่ดินแปลงนี้สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงเลยครับทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง แปด สาม ห้า สอง ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของแมนด้วยนะครับ และบ้านหลังนี้ก็ยังมีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ได้อยู่เปลี่ยวๆ หรือว่าอยู่โดดเดี่ยวแค่หลังเดียวนะครับ เพราะว่าจะใกล้เพื่อนบ้านเพียงแค่หนึ่งร้อยเมตรครับ อย่างที่ภาพมุมสูงที่แมนได้ถ่ายทำนะครับ ใกล้ถนนคอนกรีตไฟฟ้าประปาเพียงแค่หนึ่งร้อยเมตร ใกล้ถนนลาดยางหมายเลข สองศูนย์เจ็ดสอง หนึ่งกิโลเมตรครับ ใกล้หมู่บ้านใกล้แหล่งชุมชน หนึ่งกิโลเมตร ถนนลาดยางที่แมนเพิ่งพูดเมื่อสักครู่นะครับ หมายเลข สองศูนย์เจ็ดสอง ถนนเส้นนี้จะมีวิทยาลัยเทคนิคปักธงชัยตั้งอยู่ครับ ห่างจากที่ดินประมาณเพียงแค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้นครับ และบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณส่วนพื้นที่ที่เหลือนะครับ ที่ไม่ได้ปลูกอะไรไว้เลยครับ พื้นที่สี่ไร่นะครับ จะมีบ้านอยู่หนึ่งหลัง แล้วก็จะมีบ่อน้ำอยู่หนึ่งลูก บ่อน้ำขนาด สองร้อย ตารางวาลึก สาม เมตรครับ นอกนั้นจะเป็นพื้นที่ไร่เนินสูงอย่างเดียวเลยนะครับ เต็มพื้นที่ครับ พื้นที่โล่งๆตรงนี้ท่านสามารถที่จะมาปลูกผลไม้หรือว่าพืชผักสวนครัวตามที่ท่านต้องการได้เลยนะครับ และที่ดินแปลงนี้ถ้าไม่อยากใช้น้ำประปานะครับ ก็สามารถเจาะน้ำบาดาลได้ด้วยครับ สำหรับน้ำบาดาลที่เราเจาะมาได้แล้วนะครับ ก็สามารถมาพักไว้ในบ่อพักนะครับ ที่มีอยู่ในแปลงที่ดินครับ เนื้อที่ สองร้อย ตารางวาตรงนี้นะครับ แล้วสามารถนำน้ำตรงนี้ครับ ขึ้นมาเพื่อรดต้นไม้พืชผักสวนครัวของเราได้ด้วยครับผมเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายของน้ำประปาที่เราจะเสียไปนะครับ แล้วถ้าหากท่านใดครับที่กลัวว่าจะเปลืองไฟนะครับ ก็สามารถซื้อโซลาร์เซลล์เพื่อปั๊มน้ำขึ้นมาได้เลยครับ นอกนั้นเราก็ไม่มีค่าใช้จ่ายในการใช้ไฟฟ้าใช้ประปาแล้วครับผมก็มีแค่เฉพาะตัวบ้านที่เราจะใช้นะครับ หรือว่าจะใช้โซลาร์เซลล์ทั้งหลังเลยก็ได้ครับผม เป็นการอยู่แบบพอเพียง เป็นการอยู่แบบความฝันของใครๆหลายๆคนนะครับผม ถ้าหากสนใจก็ติดต่อแมนมาได้ตามเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้เลยนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับก็จะอยู่ห่างจากถนนหมายเลข สามศูนย์สี่ ราชสีมาปราจีนบุรีเพียงแค่ สี่ กิโลเมตรครับ ห่างปั๊มน้ำมันปตท.รีสอร์ทต่างๆ สี่ กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองปักธงชัย สิบเอ็ด กิโลเมตรครับ โลตัสใหญ่ปักธงชัย สิบเอ็ด กิโลเมตรครับ และที่ดินแปลงนี้ก็จะห่างจากตัวเมืองโคราช สามสิบแปด กิโลเมตร ห่างจากมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก โคราชบางปะอิน สี่สิบ กิโลเมตรครับ ห่างจากปราจีนบุรีเพียงแค่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรครับ ใกล้ๆเลยครับผม และที่ดินแปลงนี้ก็จะห่างจากกรุงเทพมหานคร สอง ร้อยหกสิบแปด กิโลเมตร ที่ตั้งบ้านพรหมราช ตำบลตูม อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมาครับ และสำหรับคลิปนี้ครับ แมนก็คงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังที่ดินโคราชของแมนนะครับ แมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ ถ้าหากว่าชอบสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามแมนได้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ